จุฬาน้อย80เซนครับพี่น้อง สนูกับ ขั้น80เนาะครับเนาะ80เซนเปิ้น ความหนาของเปิ้นก็6มิลครับ เป็นจุฬาน้อยครับ เด็กน้อยเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีครับ มื้อนี้ก็เอามาลองลมแห้งครับ ปล่อยก็บ่สูงหลายปานใดครับ ถ้าผู้ใดเคยฟังคลิปผมก็เคยลองธนูตัวนี้ไปให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับว่าวน้อยเสียงน้อยครับ จุฬาตัวนี้ก็เป็นจุฬา80เซนครับ สูตรเปิดช่องนะครับเนาะขาสั่น ว่าจะให้มันนิ่งมันก็บ่นิ่งให้บ่ได้หรอกครับลมแห้งครับ ถ้าลมนิ่งๆก็สินิ่งอยู่หรอกครับ ลมมันบ่ค่อยนิ่งนะครับเนาะมันเป็นลมโยกๆมันก็เลยว่าวมันก็เลยออกทรงนี้ครับ เป็นจั่งใดกันบ้างครับ สนูน้อย80เซนว่าวก็ จุฬา80เซนนะครับเนาะตัวนี้ เด็กน้อยเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีครับ เสียงน้อยๆใสๆครับ ทำนองอาจจะบ่ได้แหน่จักหน่อยครับเพราะว่าเปิ้นมันสั่นนะครับเนาะ ทำนองมันอาจจะสิบ่ได้ ก็มาลองครับเพราะลองว่าวใหม่คือกันครับตัวนี้ก็ว่าวใหม่ครับว่าวเพิ่งเฮ็ดแล้วครับ ธนูก็ใหม่ครับ มันก็โอเคอยู่ครับ สำหรับ ว่าวจุฬาสูตรขาสั้นนะครับเนาะขาอ้วนขาสั้น80เซนครับ เด็กน้อยกำลังเล่นดีนะครับใส่เสือก1มิลพอดีครับเสือกเขียว1มิลนะครับเนาะ พอดีเป๊ะครับบ่หนักบ่เบา พอเล่นอยู่ครับ ความที่มันเป็นว่าวน้อยนะครับเนาะมันก็ สิให้มันนิ่งมันก็ยากครับก็ มันก็ต้องส่ายเล่นแอวเล่นหยังธรรมดาครับกำลังมีลีลากำลังงามครับส่ำนี้ครับบ่ส่ายหลายแล้วก็บ่นิ่งหลายนะครับบ่จะนิ่งก็นิ่งอยู่ครับ บ่สิส่ายก็ส่ายเจอลมแรงก็ส่ายแหน่จักหน่อยครับ ครับเดี๋ยวผมก็สิปล่อยให้ ว่าวมันลองว่าวไปอีกจักคราวครับ ก่อนจะลงมานะครับเนาะ ลองว่าว จุฬา80เซนตัวนี้มาก็หลายชั่วโมงนะครับเนาะก็ถือว่าขึ้นดีถูกใจอยู่ครับตัวนี้ถูกใจเติบอยู่ครับ ตัวนี้ก็เป็นจุฬา80เซนทรงขาสั้นนะครับเนาะขาสั้นขาใหญ่ แต่ว่าเป็นจุฬาน้อยครับ สนูก็80เซนเท่ากันแล้วครับใบ45นะครับ ความกว้างของใบก็อยู่ที่6มิล เป็นใบพลาสติกครับ เป็นว่าวเด็กน้อยนะครับเนาะเด็กน้อยเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดี มีทรายครับมีทรายมีโยกลีลากับพอได้อยู่ครับ บ่นิ่งจนเกินไปนะครับเนาะ สูตรขาสั้นขาใหญ่ขาสั้นเปิดช่องนะครับเนาะ ก็เป็นว่าวน้อยครับก็ถือว่าตัวนี้ก็ถือใจเติบอยู่ครับแต่งบ่ยากครับขึ้นง่ายพร้อมครับว่าวตัวนี้ มื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยดีปานใดครับ รู้สึกว่าจะ ครึ้มนะครับเนาะมื้อนี้แต่ว่าก็บ่หนาว แห้งครับมื้อนี้แต่ว่าครึ้ม กับตอนนี้ก็ปล่อยไปประมาณ200เมตรเนาะครับเนาะ ก็ลมบนก็บ่ปานใดครับฟังจากเสียงสนูน้อยแล้วก็ ลมบนบ่ค่อยนิ่งเนาะครับเนาะ ก็เสียงธนูก็อยากขาดๆหายๆ ลีลาก็พอได้อยู่ครับบ่นิ่งหลายแล้วก็บ่ ส่ายหลายบ่ส่ายแรงนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้เบิ่งไกลๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาว่าวลงจะเข้าครับ แป๊บหนึ่ง ครับผมพี่น้อง ผมก็เอาว่าวลงแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ คันน้อยๆครับ80เซนเนาะครับเนาะ เนี่ย ก็ เป็นสูตรเปิดช่องครับพี่น้อง ขาสั้นนะครับเนาะ ขานี่สองส่วนเป๊ะเลยครับ สองส่วนของ สองส่วนของ80นะครับเนาะเป็น53ผมว่าขา53ครับขาอ่อนครับ ขาอ่อนขาใหญ่ ขาช่องนี้มันจะใหญ่ ก็ปกติแน่นิดนึงครับเฮ็ดขากว้าง รู้สึกว่าจะนิ่งนะครับเนาะนิ่งแล้วก็มีทรายเล็กน้อยครับลมแห้งๆก็ทรายบ่แห้งครับ ก็พอดีพองามครับตัวนี้ ถือว่าถูกใจครับตัวนี้ แล้วที่สำคัญ มันเป็นว่าวขึ้นง่ายครับ ว่าแต่มีลมแหน่จักหน่อยปึ๊บขึ้นเลยครับ บ่ลีลาหลายนะครับเนาะยามมันขึ้นนะครับ ติดลมง่ายแล้ว ขึ้นดีครับตัวนี้ถูกใจครับ เป็นว่าวน้อยที่ถูกใจอีกตัวนึงนะครับตัวนี้ เป็นง่ายครับมัน ขึ้นง่ายเนาะตัวนี้ ก็สนูก็รู้สึกว่าสีขั้นเค็งไปแน่นิดนึงครับ สิได้แต่งสนูออกอีกนิดนึงครับ เสียง ก็รู้สึกว่าสิเร่งๆแหน่จักหน่อยเพราะว่า เปิดมันน้อยเนาะครับเนาะ เฮ็ดเปิ้นใส่คัน เพราะว่ามันเป็นว่าวน้อยสัดส่วนมันก็ ถ้าเฮ็ดคันใหญ่แหน่จักหน่อยมันก็หนักหัวนะครับก็ต้องแต่ง หลายสิ่งหลายอย่างใส่มัน ของน้อยครับมันเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยครับบ่คือว่าวใหญ่เนาะครับเนาะ อ่ะ จั่งใดผมก็สิขอตัว ลาพี่ลาน้องกลับบ้านแล้วครับเริ่มหนาวแล้วครับ5 โมง นิดๆครับมื้อนี้ ก็ จั่งใดก็พ้อกันใหม่ครับบ่าวตั้มคนเมืองน้ำดำนะครับเนาะกับคลิปหน้า ก็ก่อนไปก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามผมจักหน่อยแหน่นะครับเนาะพอให้กำลังใจกันอ่ะพ้อกันใหม่กับบ่าวตั้มคนเมืองน้ำดำครับ สำหรับคลิปหน้า มื้อนี้ก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับสวัสดีครับ